ปี พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ปีต้องเจ็บตัว
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้เอง ปีเป็นผู้ชายอะสบายอยู่แล้วครับ
แล้ว อาหญิงมี่ดูหรือเปล่าอ่ะ เราเขาถามอะไรไหมอ่ะ
ปีบอกว่าชนกับเพื่อนตอนเรียนพละอะ แต่ปีเป็นห่วงพี่ติมมากกว่านะ กลัวพี่ติมโดนทำร้ายอีก พี่ติมโอเคใช่ไหมครับ
ปี เรากลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมเถอะนะ แล้วก็ ปีก็ไม่ต้องส่งข้อความหรือไลน์มาหาพี่อีกแล้วด้วย พี่ขอโทษสำหรับทุกอย่างนะ ที่พี่ต้องทำให้ปีต้องเดือดร้อนน่ะ
จะไปกันได้ยัง
พยายามเรียนรู้วิธีรักพยายาม ให้ฉันได้เข้าใจจุดเดิม
อ่ะมิวทำการบ้านให้เฟรมเสร็จแล้วนะ
โอ้ย
ใช้ได้ไหมอ่ะ
โคตรดีเลยมิว
จริงเหรอ
ทำสวยด้วยนะเนี่ย
หุยปากหวาน
ไม่ใช่สวยในการบ้านนะสวยมิวด้วย
อืมปากหวาน
ลองดูตรงนี้ดิ
ตรงไหน ทำไมอ่ะ ให้เราว่าตรงเนี้ยยากนะ
ที่น้อยมากเลยอะ
อืม เออลองดูนั่น นะ เออเราว่าตรงนี้มันก็โอเคนะ
มิวหิวข้าวยังอ่ะ
ก็หิวแล้วนะ
กินข้าวกันไหม
ไปดิ
มาเดี๋ยวเฟรมเลี้ยงเอง
อืมโอเค ว่าแต่จะกินอะไรกันดีอ่ะ
เอาที่มิวเลือกเลยไม่อยากกินอะไรเลือก
โอเค
เฮ้ยเชอว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
ก็ น่ารักน่ารัก ตาโตๆอ่ะ
เอ้ยแล้วผมอะผมแบบไหนผมสั้นหรือผมยาว ถ้าแบบเนี้ยโอเคไหม
คงชอบแหละมั้ง
เอ้ยเชอมีลิปมันไหมอะปองปากแห้งอะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ เอ้ยดาวิกาเธอมีลิปมันไหม
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วอารยาล่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ เชอมันปากเธอมันแผลบเลยอะเธอต้องมีลิปมันแน่ๆเลย
มีถามฉันสิฉันมี
<laughs> ได้ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
ทำไหม
อย่าปิงปองดูแปลกไปป้าหมวย
จริงด้วย ดูรักสวยรักงามมากขึ้นอ่ะ
ได้เวลาเรียนแล้วเนี่ยโอ้โห นี่อะไรกันเนี่ยไปไป ไปเลยปลุกเพื่อนหลับแล้วนะไป เอออ่ะสองคนนี้อัชรากับบัวเผื่อน นี่อะไรเนี่ย อะไร อะไร อะไร
กระจกค่ะครู
ครูรู้ครูถามเฉยเช็คนิดนึง แม่ นึกว่าช่างแต่งหน้า เอานี่อะไรเนี่ย
ลิปมัน
พร้อมครบแม่นี่เห็นนะโอ้ขอโทษครูลืม ตัวตนครูมีตัวตนอยู่ เออครูมีเรื่องจะมาบอกเราสองคนนะเราสองคนเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งของห้องเลย เออดีใจไหม ดีใจตีมือตีมือตีมือเอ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 ออ่ะเพื่อนเพื่อนนั่งเฉยทำไมเพื่อนสอบได้ปรบมือดิคะ ดีมากเออนี่อัชราฝากดูเพื่อนหลังด้วยนะเหมือนกินข้าวมันไก่มาไม่ได้ล้างปากอ่ะจริงปากมันแผลบเลยเราอ่ะเช็ดมาลูกเออมาเรียนกันดีกว่ามา
เธอหาเล่มนี้เหมือนกันเหรอ เฮ้ย เหลือเล่มเดียวด้วย งั้นเธอเอาเล่มนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปถามเขาว่า มีใครเอามาคืนบ้างหรือเปล่า
นะ ฉันว่าอีนี่ต้องแอบชอบผู้ชายแน่เลย ไม่งั้นไม่ห่วงสวยขึ้นมาหรอก
อยากสวยไปก็เท่านั้น หุ่นอย่างกับแพนด้าโดนทุบกลมเตี้ยป้อมจะตาย
แรงอะแต่ก็จริง โม้แค่ไหนผู้ชายก็ไม่สนใจหรอก
เข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ได้แอบชอบผู้ชาย แต่เป็นผู้ชายที่มาตามจีบฉัน อย่าลืมสิว่าฉันสวยเรียนเก่ง ไม่ได้โง่แบบพวกเธอ หลบ
คุณว่าใครโง่น่ะ
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน
พวกเธอว่าฉันโง่เหรอ
ก็เปล่านี่
เธอ หน้าจอเธอยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อ
ใช้ไม่เป็นใช่ปะ
ไม่เป็นอะ
นะเดี๋ยวเราสอน
ขอบใจนะ
กดปุ่มตรงนี้นะ
อืม
มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามเรานะ
อืม เฮ้ยเป็นไรอ่ะ อืม อ่ะ ไหวไหม โอเคไหม
เราไม่เป็นไรละ ขอบคุณนะ
แน่ใจนะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันม.5 เหมือนกัน แต่ทำไมไม่รู้จักกันอะแปลกจัง
อืมคือ เราไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ เราไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ
เราคงมัวแต่เรียนมั้ง แต่เราคุ้นๆนะว่าเราเห็นนาวบ่อยๆในห้องสมุดอะ
ก็เมื่อกลางวันอะ นายเป็นคนให้เรายืมหนังสือไง
อันนี้จำได้
ขอบใจนะ
ว่าแต่ เมื่อกี้เราตกใจมากเลยนะ ปีเป็นแบบนี้บ่อยเหรอ
อืมชินแล้วแหละ แต่เราใกล้หายแล้วนะ
งั้นพวกเธอก็มาเรียนพร้อมกันเลยสิ จะได้มีเพื่อน อีกอย่างถ้าปีเป็นแบบเมื่อกี้อีกอะนาวจะได้ช่วยไว้ไง
เราไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นซะหน่อย
กันไว้ดีกว่าแก้เชื่อสโนว์สิ งั้นเรามาแลกเบอร์กัน
ได้ อ่ะ
อ่ะอันนี้เบอร์เรานะ
ทำไมทาครีมนานจัง กว่าจะได้นอนนี่เป็นชั่วโมงเลย
เป็นผู้หญิงก็ต้องอย่าหยุดสวยสิจ๊ะ ก็ต้องหน้าใสตลอดเวลา ไม่ใช่ทำให้หน้าตัวเองดำ ขอบตาเป็นหมีแพนด้า เดี๋ยวผู้ชายที่ไหนจะสนใจอ่ะ
เฮ้ย นี่ เราตาดำเป็นหมีแพนด้าหรือเปล่าวะ ปองว่าปองทาครีมบ้างแล้วแหละ
ไม่ต้องหรอกปอง
ทำไมอ่ะ หรือว่าปองหน้าใสอยู่แล้ว
เปล่าอ่ะ ก็ปองไม่ได้จะสนใจผู้ชาย ไม่ได้จะมีความรักนี่ จะทำไปทำไมอ่ะ เอ๊หรือว่า แอบปิ๊งใครหรือเปล่าถึงจะทำสวยขึ้นมาเนี่ยฮะ
ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ รีบๆปิดไฟเร็วๆเลย จะนอนแล้ว
จ้า
นาว
อ้าว
รอนานปะ
ไม่หรอก เราใช้หนังสือเสร็จแล้วอ่ะ ปีจะใช้ต่อได้ไหม คือมันยังยืมได้อีก3 วันอ่ะ
ดีเลย เผื่อปีทำหาย นาวจะได้รับผิดชอบแทน
โห งั้นเราเอาไปคืนก่อนดีกว่า
เฮ้ย ปีล้อเล่น
อ้าว แล้วนี่เรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ Walking Dead อะเอามาให้เพื่อนยืม
จริงเหรอ นาวชอบดูมากเรื่องเนี้ยดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
จริงเหรอ ปีมีทุกซีซั่นเลยนะ อันนี้ซีซั่น5ส่วนซีซั่น6เนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลย รอแผ่นแท้ออกก่อน
อ๋อ งั้นครั้งหน้า นาวขอยืมดูบ้างนะ
ค่าเช่าครั้งละ100อะ
20แล้วกัน
งั้นเปลี่ยนเป็นเลี้ยงข้าวก็ได้
ได้สิ ข้าวเปล่าแล้วกัน
มิว ทำการบ้านยังไม่เสร็จเหรอ
อืม
แล้วของเฟรมอะ
ยังไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วเฟรมจะเอาอะไรส่งอะ
แค่ลำพังการบ้านของมิวยังทำไม่เสร็จเลย แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำให้เฟรมอ่ะ
ก็มิวรับปากเฟรมแล้วอะ
เอ้าก็ตอนนั้นมิวคิดว่ามิวว่าง นี่เฟรมอย่าเพิ่งมายุ่งกับมิวตอนนี้ได้ไหมอ่ะ มิวรีบ เอาไปทำเองแล้วกันนะ